ครับผมสวัสดีครับสวัสดีพี่น้อง FC สู่คู่สุคนนะครับมื้อนี้อยู่กับผมคือเก่าครับโอโลโน Channel มื้อนี้เปลี่ยนแนวอีกจักหน้อยครับเป็นคลิปงัวอีกแล้วครับผมมื้อนี้ผมถ่ายคอกงัวแบบบ้านๆให้พี่น้องได้เบิ่งอีกแล้วครับถ้าผู้ใดจำได้ครับคอกงัวคอกนี้ผมเคยถ่ายแล้วครับพี่น้องก็ย้อนกลับไปอีกหลายๆคลิปเนาะครับเนาะเป็นคอกงัวของกับผมเองครับเนาะ เป็นคอกงัวคอกน้อยๆครับผมมีงัวอยู่ทั้งเบิด4ตัวครับตัวที่หาพึ่งคลอดครับนี่ครับเป็นลูกของแม่นี่ครับนี่ คลอดเดือนมีนาครับ กลับย้อนไปเบิ่งได้ครับ คลิปก่อนหน้านั้นเนาะครับก็ย้อนไปหลายคลิปอยู่ครับผมนี่ งัวตัวนี้ได้คลอดออกมาแล้วครับ15มีนาครับผม15มีนา66ครับคลอดออกมาแล้วได้ลูกตัวแม่ครับผมหมานอยู่ครับพี่น้องครับ ถือว่าหมานอยู่ครับนี่ ตอนนี้ แม่ก็ ผอมลงจักหน่อยครับเพราะว่าต้องให้นมลูกนะครับเนาะ ก็ต้องได้เลี้ยงดูเป็นพิเศษครับพี่น้องนี่ หญ้าก็ให้หลายกว่าหมู่ครับ นี่ครับ สำหรับหญ้าที่ให้เนาะครับเนาะ ให้หลายกว่าหมู่ครับก็เป็นหญ้าครับหญ้าหวายครับหน้าแล้งนี่แหละครับผมนี่ หญ้าหวาย ยามแล้งก็มีคือกันครับผมบ่ได้รดน้ำครับขึ้นเองตามธรรมชาติครับผมเพราะว่าเป็นดินซุ่มครับพี่น้องครับ พอมีให้ได้กินครับ ก็ ให้หญ้านำให้เฟืองนำครับผมแล้วก็หัวอาหารเพิ่มน้ำนมครับ นี่ครับให้มื้อละถ้วยครับยามมื้อแลงครับ มื้อละถ้วยใหญ่ๆเลยแหละครับสำหรับแม่นี่ครับผม นี่ กำลังกินหญ้าแซ่บๆนี่ครับพี่น้องครับ กับบรรยากาศยามแลงครับคอกงัวคอกน้อยๆครับพี่น้อง นี่ เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งลูกครับ นี่ครับพี่น้องครับนี่ อายุตอนนี้ก็ น่าจะเดือนหนึ่งกับอีก 6-7 มื้อครับประมาณนี้แหละครับผมนี่ ครับ นี่ได้ตัวแม่ครับ เป็นลูกของแม่นั่นครับพี่น้องครับ นี่ ครับก็ในคอกก็มีอีก3ตัวครับทั้งเบิดก็5ตัวครับพี่น้องครับรวมกับนี่ รวมกับ ตัวน้อยๆนะครับนี่ตาฮักตาฮัก นี่พี่น้อง เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งอีก โอ้ สองตัวนี่กินเก่งครับพี่น้องงัวแฝดครับพี่น้องนี่หน้าตาคือกันเป๊ะปานเลข11ครับพี่น้องแยกกันบ่ออกเลยครับนี่ เสียอย่างเดียวบ่ค่อยเชื่องครับจับบ่ค่อยได้ครับนี่ สำหรับตัวนี้ครับติดท้องแล้วครับนี่ได้4เดือนแล้วครับนี่เขา4เดือนแล้วครับติดท้อง ตัวนี้ พันได้ติดครับพี่น้องนี่ตอนแรกคิดว่ามันติดครับคิดว่ามันติดพอผ่านไป4เดือนลองเช็คเบิ่งครับ บ่ติดครับพี่น้องนี่ เลี้ยงฟรีครับ4เดือนครับตัวนี้ นี่ครับบ่ติดเห็นท้องใหญ่ๆนี่บ่แม่นงัวม่านนี่ครับบ่แม่นงัวท้องนี่ครับนี่ เห็นบ่พี่น้อง อ้วนแห้งครับพี่น้องสำหรับตัวนี้ติดแล้วครับ นี่ได้4 เดือนครับ นี่ครับ งัวแฝด งัวแฝดงามๆครับ แฝดขาวโบดครับพี่น้องนี่แต่ว่าบ่เชื่องครับ <laughs> เฮ็ดจั่งใดก็บ่เชื่องครับพี่น้องเชื่องแต่ตัวน้อยๆล่ะครับนี่ เชื่องแต่ตัวน้อยๆเพิ่งออกใหม่ครับพี่น้อง สำหรับตัวนี้ รอบที่แล้วคลิปย้อนกลับไปอีกครับ รอบที่แล้วตัวนี้ทันได้มีครับ มีแค่3ตัวครับ แล้วก็พันได้น้องงัวซ้ำครับนี่ตัวนี้เอาเข้ามาใหม่ครับพี่น้อง ตัวนี้เอาเข้ามาใหม่ กินหญ้ากินเฟืองดีคือกันครับพี่น้อง นี่แหละครับกับบรรยากาศยามแลงครับคอกงัวแบบบ้านๆคอกน้อยๆครับผม คืนนี้ฝนตกครับบรรยากาศดีคอกงัวก็แฉะแหน่จักหน่อยครับ แฉะไปด้วยขี้วัวครับพี่น้องครับ นี่ ตัวนี้ผสมแล้วครับเนี่ย ผสมวังเดือนก่อนครับ แต่ก็ขึ้นอีกแล้วครับ ขึ้นอีก พอผสมรอบสองนี่คือว่าเขาให้ฉีดยาฆ่าเชื้อมดลูกก่อนเนาะครับเนาะ ว่ามดลูกมันสกปรกครับก็เลยทำความสะอาดฆ่าเชื้อก่อนบ่ทันได้สมครับบัดทีนี้รอขึ้นอีกครับ เพราะว่ามันผสมติดยากนะผมว่า นี่ แต่ว่าตัวนี้ติดแล้วครับนี่ ตัวนี้ นี่ครับ ตัวนี้ผสม2เทื่อครับเทื่อที่2ยังติดครับ เทื่อแรกบ่ติดเทื่อที่2ยังติด ตัวนี้3เทื่อครับพี่น้องบ่ติดครับ แต่ว่าตัวนี้ติดเทื่อที่2ครับ โอ้กินหญ้าเก่งครับพี่น้อง เกลี้ยงร่างเหรอ โอ้ เสียอย่างเดียวแต่บ่เชื่องเนาะอีหล่านั่นเห็นบ่พี่น้อง งัวบ่เชื่องก็บ่อยากเลี้ยงครับแต่ว่าก็ต้องเลี้ยงครับพี่น้องมันอยู่ในคอกแล้ว เป็นงัวยืนคอกครับพี่น้องบ่ได้ปล่อยนำทุ่งนำท่าบ่ได้ปล่อยกินหญ้านำเดินนำสนามนี่ครับพี่น้องปล่อยไว้จั่งซี้เลยผูกเชือกไว้จั่งซี้ล่ะครับ ยามนั้นก็ให้มันย่างแหน่ครับผูกเป็นบ่วงให้มันย่างนำไม้นำฮาวไม้ครับพี่น้อง ยามกินหญ้าก็ดึงเข้ามาผูกประมาณนี้ สำหรับตัวนี้ ผสมแล้วครับ ผสมมือเอาเข้ามาเลยครับมันขึ้นพอดีครับ นี่ ผ่านไปเดือนหนึ่ง ผ่านไป21มื้อก็บ่ติดครับพี่น้องครับรออีกรอบสองครับเพราะว่ามันเป็นงัวแม่สาวสดๆร้อนๆบ่ทันได้เป็นสาวเต็มโตซ้ำงัวตัวนี้ครับนี่มันก็เลยติดยากแหน่ก็ประมาณนี้ก็แล้วรออีกเทื่อนึงครับพี่น้อง แต่ว่าสองตัวนี้คือว่าเป็นสาวเต็มที่แล้วครับ นี่ ตัวนี้ได้แล้ว4 เดือนนี่ ตัวน้อยนี่เห็นบ่ครับพี่น้องนี่โอ้แก้วเลยนี่ ลังตาหักครับพี่น้อง ผมบ่รู้ว่าเป็นลูกของแม่ใดเนาะเพราะว่าซื้อ เป็นลูกของพ่อใดผมบ่รู้คือกันเพราะว่าตัวพู้นเห็นบ่ครับ ตัวพู้นซื้อมานี่คือว่าติดท้องมานำเนาะครับติดท้องมา5 เดือนครับ ก็ ผู้ขายให้ก็บ่รู้ว่าเป็นลูกพ่อใดคือกันครับเพราะว่า เขาเจ้าก็ไปรับมาเนาะครับบ่มีใบบ่มีหลอดให้ครับพี่น้องครับ มาเป็นทอดๆทอดๆครับนี่ ก็ถือว่า คลอดออกมาแล้วก็ตัวใหญ่คือกันครับหุ่นดีครับนี่ทรงลูกงามผมว่านี่ แข้งขาโอเคครับผ่านไป1 เดือนกับอีกประมาณ7 มื้อครับ5-6 มื้อนะครับนี่ เหลือตัวนี้ครับตัวนี้นี่ ข้างในท้องนี่เป็นของ VL Roger ครับ 77/5 อิหยังประมาณนี้นะครับ VL ครับเป็นลูกของ VL Roger นี่ครับ นี่ ก็ยังไคแน่นะครับเนาะ โอ้ สำหรับอาหารสำหรับหญ้านี่ก็เบิดครับ ยามแลงนี่ก็ ให้ห้ำครับ แล้วก็หัวอาหารเพิ่มน้ำนมผสมแหน่จักหน่อยครับนี่บ่ต้องให้หลายครับตัวติดท้องนี่ เพราะว่าเราสิไป สำหรับผมสิไปเร่งเอาตอน ใกล้สิคลอดครับ สิไปเร่งเอาตอนนั้นถ้าเร่งเอาทั้งเบิด9 เดือนเลยนี่ก็คือโอ้ยบ่ไหวครับ บ่ไหวครับหญ้าหายากยามแล้งครับพี่น้องครับนี่ ใกล้สิคลอดจักก่อน2 เดือนนี่ไปเร่งเอาแล้วก็หลังคลอดอีกจัก2 เดือนนะครับนี่เติมหัวอาหารเติมห้ำเติมหญ้าให้หลายๆครับ ช่วงนี้ก็ให้กินปกติครับพี่น้องเพราะว่ามันเป็นหน้าแล้งครับ นี่ สำหรับตัวนี้ก็ อิ่มแล้วก็ประมาณนี้ครับ เลี้ยงง่ายๆครับพี่น้อง เห็นบ่ผมให้เบิ่ง งัวน้อยตัวนี้ครับนี่ชัดๆนั่นๆๆๆกำลังตาฮักเลยครับพี่น้องครับ นี่ นี่ครับกับบรรยากาศบ้านๆครับพี่น้องครับ ฝนตกเมื่อคืนนี่ก็โอ้เย็นโปรยปรายก็เฮ็ดให้คอกงัว ชื้นแฉะเฮ็ดให้ขี้งัวเปียกอีกแล้วพี่น้อง นี่ผมทำความสะอาด เมื่อเช้านี่เก็บขี้ไปแล้วได้10 กระสอบครับพี่น้อง นี่ เก็บขี้ไปได้10เหลือนี่ครับเหลือของแม่นี่ มันถ่ายเป็นน้ำครับพี่น้อง เป็นถ่ายเหลวไหม พี่น้องครับ นี่ งัวตัวนี้มันถ่ายเหลวเพราะว่า มันกินหญ้าอ่อนครับพี่น้อง มันกินหญ้าอ่อนหญ้าแบบน้ำท่วมมาประมาณนี้เนาะครับเนาะเลยมีแต่หญ้าอ่อนเลยถ่ายเหลวเลยดูแลยากครับกับคอกนี่ก็ได้เติมแกลบมื้อเช้านี่จั่งไคแหน่ครับนี่ เดี๋ยว ตัวนี้ลูบได้ครับจับได้ ลูบได้จับได้นี่ แต่ถ้าจับดูแหน่ก็หนหวยครับเพราะว่ามันเป็นแม่มานครับนี่ จับดูแน่ก็รำคาญก็ไคแน่กว่าเราเกา เราเกาเราลูบมันก็ได้อยู่นี่ ตัวนี้ นั่น เดี๋ยว อย่างนั้นนะ นั่น คันเรากวนมันยามกินนี่ สิออกลักษณะนี้พี่น้องสำหรับงัวแม่มาน เบิ่งงัวน้อยตัวนั้นครับกำลังตาฮักครับพี่น้อง เดือนเศษๆ ผมว่าทรงลูกงามครับงัวตัวนี้ครับนี่ ทรงลูกงามอยู่เป็นตาเก็บไว้แต่เฮ็ดแม่พันธุ์ครับ เก็บไว้เฮ็ดแม่บอกครับพี่น้อง ถ้าอีกประมาณจัก2 เดือนครับ น่าจะได้ผสมอีกเนาะประมาณ2 เดือน3 เดือน2 เดือนซะไปครับนี่ เพราะว่าเดือนแรกผ่านไปแล้วลูกตัวนั้นก็ได้เดือนเศษแล้ว นี่ครับพี่น้องคอกงัวก็ ต่อจากเทิบเล้าครับพี่น้อง ต่อจากเทิบเล้านี่หลังคาเล้าครับ ต่อเทิบออกมาพี่น้อง6 เมตร นี่ แต่เสานี่ไป หาเสา สุดท้ายฮอด6 เมตร ไปหันอีกก็ประมาณ6 เมตร6 คูณ 6ครับมันสุดประตูเหล็กพี่น้อง สุดประตูเหล็ก6 เมตร สองตัวที่กินอยู่นั่นเป็นงัวแฝดงัวโบดแฝดครับพี่น้อง นี่ ตัวซ้ายมือของผมทางนั้นนี่คือติดท้องแล้ว ตัวขวามือยังบ่ติดครับพี่น้องตัวนั้นท้องได้4 เดือนแล้วนะ ที่ยืนคู่กันแต่ว่าตัวนั้นผสมแล้วบ่ทันได้ติดครับเหลือรอบสอง ตัวนี้ล้างมดลูกครับพี่น้องล้างมดลูกผสมครบ3 เทื่อแล้ว สิผสมเทื่อที่4นี่ ล้างมดลูกนะครับ รอรอบหน้า ตอนนี้รออีกประมาณจัก2 เดือน3 เดือนนะพี่น้อง เลี้ยงง่ายๆครับพี่น้องครับ แต่ว่าสิเมื่อยแหน่ก็ตอนหาหญ้าครับพี่น้อง นี่ สำหรับการหาหญ้านี่ปกตินี่ ตัวนี้นี่กินเครื่องสอบก็อิ่มครับ แต่พอคลอดแล้วนี่2 สอบ ก็ยังบ่อิ่มตัวนี้ครับนี่ ปกติ งัว3 ตัวนี่ ให้หญ้า2 สอบครับพี่น้อง ตัวนี้แล้วก็2 ตัวนั้นครับ ให้หญ้าแค่2 สอบ2 ตัวนั้นหารครึ่ง ก็คือสามตัวนี่หารครึ่งซะ ทีแรกสองสอบเนาะครับเนาะ บาดตัวนี้ติดท้องมา แล้วก็คลอดมาอีกแฮงกินหลายครับพี่น้อง ตัวนั้นก็ติดท้องก็แฮงกินหลายอีก มีตัวนั้นเพิ่มเข้ามาอีก ตีไปมื้อละ 7-8 สอบครับพี่น้องครับ สำหรับหญ้านะ เช้าอีกสี่ แลงสี่สอบครับ หัวอาหารอีก หรือว่าฮำนะครับ หนึ่งตัวต่อหนึ่งถ้วยครับ ถ้วยกะไก่ครับ บ่ได้ให้ถ้วยใหญ่ครับ บ่ได้ให้ตัวละเป็นโลเด้ครับ เพราะว่าเราบ่ได้เฮ็ดเป็นงัวขุนเนาะครับ พอสิให้ตัวละกิโลเนาะครับเนาะ ให้ตัวละถ้วยก็พอครับพี่น้อง มื้อใดเรามีต้นกล้วย เราก็ค่อยผสม มีข้าวแห้งเราก็ค่อยผสม มีข้าวต้มเราก็ค่อยผสมครับพี่น้องครับ มื้อใดบ่มีเราก็ให้แค่รำ แลงละหนึ่งถ้วยครับพี่น้อง ส่ำนั้นครับ ก็อยู่ได้ เพิ่มโปรตีนให้มัน แต่หญ้าก็มีโปรตีนอยู่แล้วครับ เราก็เพิ่มโปรตีนใส่กล้ามเนื้อให้มันซื่อๆครับพี่น้องครับ นี่ ง่ายๆครับ กับคอกงัวแบบบ้านๆ นี่ บ่ได้ปล่อยนำท่งนำท่าครับพี่น้อง โอ้ คลิปนี้อาจจะไร้สาระ ยาวแหน่จักหน่อยครับ มาปิดท้ายด้วย มานี่ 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 ไอ้ เอ้า บ่ได้ดึงเชือก อันนี้ เห็นไหม มีนะ กำลังตาฮักครับพี่น้อง นี่ ลูบได้จับได้ครับ รูปทรงรูปร่างถือว่าได้ครับ แม่ทรงลูกงามอยู่ครับพี่น้อง อันนี้มานี่ เอ้า มานี่ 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 เห็นบ่พี่น้อง เอาละครับผม สำหรับคลิปนี้ โอโลโน Channel ก็ลาไปก่อนนะครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ อาจจะบ่มีสาระปานใดครับ ก็หาแนวถ่ายให้พี่น้องเบิ่งครับ สำหรับคนที่มักเลี้ยงงัวเนาะครับพี่น้องเนาะ เลยถ่ายงัวเจ้าของนี่แหละให้เบิ่ง นี่ คันผู้ใดมักเลี้ยงงัว ผู้ใดเลี้ยงงัวอยู่ก็เลยอย่าลืมกดซับสไครบ์ หรือว่ากดติดตาม กดไลค์ให้กำลังใจกับโอโลโน Channel แหน่เด้อครับ นี่ครับ บรรยากาศคอกงัวยามมื้อแลงครับ แบบบ้านๆครับพี่น้อง นี่ครับ เอา คลิปนี้ผมลาไปก่อนครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม